สวัสดีค่ะ สวัสดีสุผู้สุคนค่ะ มื้อนี้ก็กลับมาพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะ กับ Kung คนอีสานเนาะค่ะ หลังจากที่บ่ได้ลงคลิปมาสองมื้อแล้วค่ะ ว่าติดธุระโน่นนี่นั่น แล้วก็ลูกชายก็ปิดเทอมนำแน่ค่ะ ก็เลยแบบว่ามันยุ่งไหมค่ะ จะมาอันนี้ให้เบิ่งค่ะว่าไปซื้อของร้านเนาะ อยู่คองเฟ่อะค่ะ ออกเสียงบ่ถืกก็ขออภัยด้วยค่ะ เพราะว่าลิ้นแข็ง เว้าฝรั่งเศสก็บ่ค่อยคล่องเนาะค่ะ ปูๆ ปลาๆ งมๆ ไปจั่งซี้เนาะค่ะ ทุกคน เห็นแล้วค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ไปได้ต้นหอมค่ะ หลักๆ จะมาให้เพื่อนๆ เบิ่งว่าไปได้หยังมาแหน่ ได้ต้นหอมค่ะ ต้นใหญ่ๆ ค่ะ ต้นหอมบ้านเพิ่น เนี่ยค่ะ ซื้อมาไว้ใส่เฮ็ดกับข้าวต้มจืดเนาะค่ะ แล้วก็ได้เป็นถั่วงอกค่ะ บ่มีไผกินนำหรอกค่ะ ถั่วงอกกินผู้เดียว บ่มีไผได้กินนำอีหลีค่ะ ก็ได้ถั่วงอก แล้วก็ได้เป็นตะไคร้เนาะค่ะ พอดีว่ามีเมนูจะเฮ็ดปลาร้าสับไหมคะมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ แล้วก็ได้เป็นบักนาวค่ะ ได้บักนาว แล้วก็ได้หัวไชเท้าเนาะค่ะ แต่ได้เป็นแบบนี้ค่ะ แบบยาวๆ บ่มีค่ะ ได้แบบนี้ค่ะ มาไว้ใส่ก๋วยเตี๋ยว ใส่ต้มจืดเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ได้เป็นโคเชตค่ะ อยู่นี่เพิ่นเอิ้นโคเชตเนาะค่ะ บวบฝรั่งนั่นล่ะค่ะ แต่ว่าทางอื่นน่าจะเอิ้นซูกินี่เนาะค่ะ แล้วก็ได้เป็นมะเขือเทศเชอรี่ค่ะ เอามาใส่ตำส้มแซ่บค่ะตัวนี้เนาะค่ะเนาะ แล้วก็ได้เป็นกุ้งสดค่ะ ได้กุ้งสดมาสองแพ็ค จะมาเฮ็ดกุ้งชุบแป้งทอดให้ลูกชายเนาะค่ะ แล้วก็มีเป็นแครอทค่ะ เอาไว้มาเฮ็ดซุปเนาะค่ะ แล้วก็ได้เป็นบักหุ่งค่ะ หน่วยใหญ่ อันนี้เกือบโลค่ะ กิโลละ มื้อนี้กิโลละ 16.99 เกือบ 17 อีก 1 ซองติมค่ะ 17 ยูโรค่ะ เกือบโลพอดีค่ะ หน่วยนี้ เกือบโล มัน 900 เท่าไหร่เนี่ย จำบ่ได้ คลับคล้ายคลับคลาอยู่ เกือบโลค่ะ บ่ถึงโลค่ะ 16 ยูโร 10 ซองติมค่ะ บ่ถึงโลดีหน่อย กิโลเกือบ 17 ไหมคะ นี่ค่ะ แต่บักหุ่งมาหน่วยหนึ่งค่ะ แต่หน่วยนี้ก็ได้กินหลายเทื่ออยู่ค่ะ ประมาณห้าเทื่อ เพราะเฮาก็ตำเทื่อละถ้วยนะคะ แล้วก็เนาะ เราก็ได้เป็นแตงกวาค่ะ มาไว้ตำส้มคือกันค่ะ เอามาไว้ซั่วใส่ข้าวปุ้นเนาะค่ะ แล้วก็มีได้พริกเขียวค่ะ จะเอามากินกับอันจ่อมกุ้งค่ะ มีจ่อมกุ้งอยู่ แล้วก็กินกับจ่อมกุ้งกับปลาร้าสับเนาะค่ะ เดี๋ยวจะเฮ็ดปลาร้าสับมื้อนี้ค่ะทุกคน ค่ะ ก็เอามาบ่หลายค่ะ น้อยหนึ่ง จริงๆ เพราะว่าพริกแดงอะมีในช่องฟรีซหลายอยู่ค่ะ เที่ยวนั้นไปซื้ออยู่คาร์ฟูร์ได้ของถูกมานะคะ ได้ของถูกมาก็เลยแบบยังมีในตู้เย็นหลายอยู่ค่ะ ก็เลยเอาพริกเขียวมาซื่อๆ เนาะค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็น บอกไปยังค่ะ อันโตมัดมะเขือเทศหน่วยใหญ่ค่ะ เอามาไว้ถ้าเฮ็ดอันพวกคล้ายๆ เอิ้นหยัง เอามาไว้ใส่เวลาเฮาเฮ็ดสตูหยังจั่งซี้นะคะ เฮ็ดคาโก บอกเพิ่นเอิ้นคาโกแบบคล้ายๆสตูนะคะ แต่ว่าเฮ็ดอีกแบบหนึ่งนะคะ แล้วก็ได้กะทิค่ะ กะทิกระป๋องมาสามอันเนาะค่ะ ได้มาสามค่ะทุกคน ทุกคนมาจอบเบิ่งให้ได้บัดนี้ แล้วก็ได้สตรอเบอรี่ให้ลูกชายเพิ่นอยากกล่องหนึ่ง แล้วก็ได้กล้วยค่ะ ของสามี แล้วก็ได้ส้มมาโลหนึ่งเนาะค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลตอนนี้ก็ประมาณ 77 ยูโรค่ะทุกคน ยอมรับว่ารอบนี้ของแพงแฮงค่ะ ของขึ้นหลายอย่าง เดี๋ยวแม่สิปาดให้ ระวัง เอาดาก ก้นมันออกนำเด้อ เนี่ยค่ะ กับเบิดๆนี่ก็จะประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวจะให้เบิ่งรวมๆเนาะค่ะ ลืมให้เบิ่งค่ะทุกคน ได้ แล้วก็ได้อันดอกกะหล่ำดอกมาหัวหนึ่งค่ะ หัวใหญ่ หัวละบ่ถึง 2 ยูโรค่ะ ถือว่าสุดยอดอยู่ค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ของที่ซื้อมาก็จะประมาณนี้เนาะค่ะ 77 ยูโรค่ะทุกคน ค่ะ หลังจากเก็บของแล้วแล้วก็มาเตรียมเฮ็ดกับข้าวเลยเนาะค่ะ จะผัดกะหล่ำดอกเนาะค่ะ ผัดกะหล่ำดอกใส่กุ้ง ผัดแบ่งครึ่งเนาะค่ะทุกคน หลายไหม พอเหลือก็เดี๋ยวจะเอาไปใส่แกงส้มนะคะ ค่ะ ก็เรียบร้อยเนาะค่ะ ผัดกะหล่ำใส่กุ้งเนาะค่ะ ตักใส่จานเลยเนาะค่ะ ว่าจะเทย้านมันหล่นไหมค่ะ แต่ว่าถ้าผัดกินเองจะผัดแบบกะหล่ำบ่ต้องสุกปานใดไหมค่ะ กินแล้วจะกรุบๆ เนาะค่ะ แต่ว่าถ้าเฮ็ดให้ต่างชาติเพิ่นกินแล้วก็ลูกชายสิกินนำ เพิ่นมักผักแบบสุกๆ ไหมค่ะ ก็เลยต้องแบบผัดกะหล่ำให้แบบสุกๆ ไปเลยเนาะค่ะทุกคน ค่ะ เป็นจั่งใดกันแน่ค่ะ ก็เรียบร้อยเนาะค่ะ สำหรับผัดกะหล่ำกุ้งสดเนาะค่ะ ก็จะผัดให้สุกแหน่จักหน่อยเนาะค่ะ เพราะว่าลูกชายเพิ่นบ่มักแบบว่าเคิ่งดิบเคิ่งสุกนะคะ ผักกะหล่ำเขาจะมักแบบสุกๆ ก็สุกไปเลยจั่งซี้เนาะค่ะ เนาะค่ะเนาะ ค่ะ จั่งใดก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปวิดีโอให้เนาะค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้มือใหม่สร้างช่องแหน่เนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนเด้อค่ะ ขอบคุณสู่ผู้สู่คนอีกครั้งค่ะ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีค่ะ